สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับ อ่าวันนี้นะครับ ก็จะมาเล่นเกม ROV นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาเล่นฮีโร่ตัวหนึ่ง ให้ พี่น้องได้ดูนะครับก็คือไอตัวที่มีชื่อว่า Ignis นะครับ
Oh, enlightening.
อ่าฮีโร่ตัวนี้นะครับก็เป็นฮีโร่สาย mage ระยะไกลนะครับแล้วก็เป็นฮีโร่ที่ จัดจัดอยู่ได้ว่าเป็น ตัวที่น่าจับตามองมากๆนะครับเพราะว่าเป็นฮีโร่ที่เป็นฮีโร่สารพัดประโยชน์นะครับ อ่าแล้วก็เป็นฮีโร่สาย mage ที่ใช้ไฟนะครับแหม แล้วก็ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ อ่าเป็นฮีโร่ก็เป็นฮีโร่ที่คล้ายๆกับ สาย mage เป็น carry ไปในตัวนะครับก็คือยิงลูกไฟระยะไกลได้อะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้นะครับก็จะมาเล่นฮีโร่ตัวนี้ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับมาเล่นให้ดูเลยว่าตัวนี้มันเจ๋งขนาดไหนนะครับโอเค ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะมาเตรียมหน่อยนะครับ ว่าเราเราจะเตรียมของอะไรอย่างเงี้ย เรามาเตรียมหน่อยสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา เขาเรียกว่าจัดของให้ดูนะครับว่าเราเล่นกันยังไงทำอะไรกันยังไงได้บ้างนะครับ เริ่มจากเราจะมาจัดไอเทมก่อนนะครับที่เราจะใช้นะครับตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้ แฮม แฮมเมอร์ซิลัตนะครับเป็นรองเท้าที่วิ่งเร็วที่สุดในเกมแล้วล่ะนะครับถ้าไม่ได้โจมตี เอออะไรไม่ได้ โจมตีไม่ได้สู้นะครับมันก็วิ่งไปวิ่งมามันก็จะเป็นแบบ วิ่งเร็วเป็นสองเท่าแล้วก็เป็นรองเท้าที่วิ่งไวที่สุดในเกมละ ต่อไปนะครับก็เราจะ เราจะเน้นเรื่องโจมตีนะครับซึ่งตัวนี้ เป็น mage ที่ระยะไกลนะยิงลูกไฟเป็นสาย carry นะครับ สาย carry ทั้ง mage ทั้ง carry ผมก็จะใช้ เดวิด ฮาร์ฮาร์แช็กนะครับ ฮาร์แช็กประมาณนี้แหละเดวิลฮาร์แช็กนะครับตัวนี้ก็จะ เขาเรียกว่า ติด cri ได้นะครับแล้วก็โจมตีเร็วทุกครั้งที่โจมตีโดนเป้าหมายมันจะโจมตีเร็วได้ ต่อเนื่องนะครับตัวนี้ก็จะดีมากเลย ก็สำหรับ ต่อไปก็คือผมจะใช้เกราะนะครับหลังจากนั้น ไอ้ตัวนี้จะเป็นเกราะเวทนะครับประมาณสองร้อยนะครับแล้วก็มีค่าพลังชีวิตนะครับ หนึ่งพัน แล้วก็ลดคูลดาวน์ด้วย แล้วก็ ไอ้ด่านไอ้ช่องต่อไปนะครับผมก็จะใช้ ใช้ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่าควรจะใช้ตัวไหนดี นะครับ อ่ะผมอยากจะใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ ที่เกี่ยวกับลด cooldown นี่แหละครับ ก็คิดว่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ผมจะใช้ ตัวนี้แล้วกันนะครับลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราจะเน้น damage ก็ได้นะครับ เน้น damage ก็ดูที่ จำนวนการ การทำ damage นะครับ มันมีให้เลือกหลายอย่างนะ แต่ผมอยากจะเล่น เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับดูดเลือดก็ได้นะครับเอาตัวนี้ฮะ cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีพลังชีวิตแถมให้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเราก็จะสวมเกราะให้มันนะครับแล้วก็ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังชีวิต สี่ร้อย นะครับ มี mana แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผมก็เอา อ่าถ้าถ้าเราจะเน้นว่าจะใช้พลังเวทเพิ่มขึ้นนะครับ อ่า A Care นะครับ ก็คืออันนี้พลังเวทจะเพิ่มขึ้นนะครับประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าโจมตีนะครับหรือถ้าจะเอาแบบ จัดเต็มไปเลยนะครับพลังเบสประมาณ ประมาณ สี่ร้อย นะครับ power นะครับโจมตีได้อ่า damage ประมาณนี้หรือถ้าเกิดว่าจะอยากกลัวว่าอ่าอะไรนะแบบ พลังชีวิต อะไรเนี่ยมันเหลือน้อยมากๆเลยนะครับผมเน้นอย่างนี้นะครับผมเน้นว่าให้ ใช้การโจมตีปกตินี่แหละอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับดูดเลือดนะเออดูดเลือด ใช้การโจมตีปกติเอามาใช้ก็ได้นะครับ อ่าหรือหรือว่า ถ้าแบบอาอาจจะไม่เน้นการโจมตีนะครับอาจจะเป็นของการ ป้องกันนะครับก็อาจจะใช้ Amulet นะครับ of Legacy ไอ Amulet ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับว่า ทุกครั้งที่เราโจมตี หรือว่าอะไรเนาะ ที่เราไม่ได้ทำอะไรมันก็จะเพิ่มอะไรนะเพิ่มพลังชีวิตให้เราถ้าเราไม่ได้โจมตีอะไรอย่างนี้ครับ แต่ในหน้าที่นี้ผมก็จะใช้อ่า อ่า ไอช่องสุดท้ายเนี่ยสำหรับการโจมตีหนักๆโดยเฉพาะเลยผมก็อาจจะเลือก อ่านี่นะครับ He Cat นะครับไอตัวนี้นะครับจะเพิ่มพลังเวทนะครับ อ่าแล้วก็ต่อไปก็เป็น อ่าอันนี้ก็จะ มีดูดเลือดดูดเลือดนะครับนิดหน่อยนะครับได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น skill พิเศษของมันนะครับ อ่าหรือไม่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะโจมตีนะครับแล้วก็เราไม่อยากได้ ไอ้ดูดเลือดเราก็อาจอาจจะสกัด นะครับสกัด ไม่ให้เขามีอะไรนะเขาเรียกโจมตีแต่ละทีนะครับ ก็จะ เรียกว่าจะต่อต้านพวก การอะไรนะ skill พิเศษของเขาก็คือเลือดแล้วก็เกราะอะไรอย่างเงี้ยคือ คือพวกเลือดและเกราะนี่มันจะไม่มันจะไม่สามารถฟื้นฟูได้นะถ้าฝ่ายตรงข้ามถ้าโดนโจมตีนะครับก็คือผมก็เลือกใช้ ทอมอ่าอะไรเขาเรียกว่า Tome of the Reaper นะครับอันนี้ก็ได้นะครับถ้าจะเน้นว่าเราไม่ได้ดูดเลือดหรือว่าไปอะไรนะหรือว่า จะจะไปเน้นเจาะเกราะก็ได้นะครับอันนี้ก็คือตอบโต้แทงอันนี้คือเจาะเกราะ นะครับ ถ้าเป็นกรณีนี้ผมก็ อาจจะอาจจะลองเจาะเกราะก็ได้ครับ อันนี้คือสองอย่างนี้ก็จะเป็นเจาะเกราะนะทั้ง Evil Selector นะครับแล้วก็ Staff อันนี้คือตอบโต้แทงนะครับ อันนี้ก็จะมี ลด cooldown ด้วยผมอาจจะใช้ เจาะเกราะก็ได้ครับอันนี้มันจะไม่ลด cooldown นะครับ ดังนั้นแล้วผมก็อาจจะ เจาะเกราะเลยครับเจาะเกราะเวทอะไรพวกนี้ <coughs> ตอบโต้แทงอันนี้ก็จะเป็นแรงที่สุดละ อ่ะโอเคนะครับก็สำหรับ พลังแฝงนะผมใช้ตายเกิดสองครั้งนะ อ่ะแล้วก็ตามนี้ตามนี้เลยครับอ่ะผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยสำหรับ รูนนะครับ ก็เอาตามนี้เลยผมใช้ อ่า Assassinate นะครับก็คือ โจมตีพลังโจมตี หนึ่งจุดหก Movement หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ตอนนี้ผมก็ใช้ Violet นะครับก็คือ ก็คือ Ability Power Magic Protection นะครับ ก็คือพลังเวท สี่จุดสอง แล้วก็ มีอ่าเขาเรียกว่า <coughs> เป็นเกราะเวทนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็น Fury นะครับ Flurry นะครับอ่าไม่รู้ว่าเขาอะไร Flurry อะไร Magic ก็คือพลังเวท หกจุดสี่ นะครับแล้วก็มี Attack Speed ก็คือโจมตีเร็วนะครับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณนี้ผมใช้ดูประมาณนี้นะ ต่อไปก็คือ อ่าเรื่องของ skill พิเศษนะครับผมใช้ Flicker ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า warp นะครับ ในการ ในการเล่นโอเคครับผมก็จะ เข้าไปนะครับแล้วก็ เอาเป็นแบบ เล่นเป็น rank แล้วกันนะครับจะไม่เล่นแบบ คลาสสิกธรรมดานะ นั้นต้องรอสักครู่นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นเซิร์ฟอังกฤษนะครับ คนเล่นก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่น้อยหน่อยหรืออาจจะต้องมานั่งรอนานหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็รอได้นะครับไม่เป็นไรก็ คุยไปด้วยนะครับ คุยไปด้วยนะครับเว้ยมันไม่สามารถย้อนไปได้อะเออ ย้อนไปไม่ได้ก็ต้องมานั่งรอนะฮะ ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยเนี่ยเราย้อนกลับไปได้นะ แต่ว่านี่เป็นเซิร์ฟอังกฤษก็มีความจำกัดนะครับมีบางโหมดก็ มันก็จำกัดเราไว้นะครับรู้สึกว่ามันจะไม่มีโหมดพวก อะไรนะ crazy หรือว่า สิบต่อสิบอะไรอย่างเงี้ยมีแต่ห้า ห้าต่อห้า สามต่อสาม หนึ่งต่อหนึ่งอันนี้ยังมีอยู่นะ อ่าแล้วก็มี rank นะครับเล่น rank เล่นโหมดคลาสสิกนะครับ ก็คือ อ่าในเซิร์ฟอังกฤษเนี่ยเออมันถูกจำกัดไว้หลายอย่างนะเพราะว่าหนึ่งก็คือเซิร์ฟอังกฤษก็มีคนเล่นไม่ค่อยเยอะ เวลาจะหาห้องอะไรก็ ก็ต้องรอหน่อยละครับหนึ่งนาทีสองนาทีนะครับไม่เกินนี้ แต่ผมเคยเล่นนะผมก็เดาได้เลยประมาณ ไม่เกินสองนาทีนะฮะก็ต้องรอไปสักหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเล่น Ignis กันนะครับ mage สาย carry นะครับสายโจมตีนะครับ แล้วก็เป็น mage สำหรับผมนะครับเป็น เป็น mage ที่น่าเล่นนะครับในระดับที่คนสามารถเอาไปเล่นได้เลยนะโอเคห้องมาละเดี๋ยวต้องรอเพื่อนให้ครบก่อนนะครับ เล่นในโหมด rank นะอ่ะเจ็ดแปด เก้า อ่าครบละอันนี้ผมจะไปเลือกเลยนะครับ เดี๋ยว
Ground control, we have ignition.
อ่ามันจัดเซตให้เรานะ ไอเซตที่เราจัดเมื่อกี้เนี่ยมันผมทำให้ละไว้ให้ละ จะเล่นตามนี้เลยนะครับ อ่า ในเซิร์ฟอังกฤษครับผมก็ไม่ได้ซื้อ skin อะไรนะเพราะว่าในเซิร์ฟเนี่ยมันไม่ค่อยแถมอะไรให้ ถ้าเราจะซื้อก็ต้องเป็นเงินสกุลของเขานะครับ สกุลดอลลาร์สกุลยูโรอย่างเงี้ย อ่าครับ โอ้ไม่มีใครฟาร์มเลยอ่ะ โอ้อย่างเงี้ยใครจะฟาร์มเนี่ยเล่นตามใจฉันเลยวะเนี่ย อ่าไม่เป็นไรฮะก็เล่นไป เอามันอย่างเดียวฮะ เอามันอย่างเดียวฮะ ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าถ้าถ้าเราเราเราเล่นเล่นเซิร์ฟอื่นอะไรอย่างเงี้ยเซิร์ฟยุโรปเนี่ยคนจะไม่ค่อยนิยมเล่นเกม MOBA เท่าไหร่นะครับ ก็จะหนักไปทางนู่นนะครับ อ่า คนที่นิยมเล่นก็น่าจะเป็นพวก อ่าอะไรนะ ไอ้ League of Legends หรือเกมอังกฤษต่างๆพวกนี้แหละครับเกมที่ฝั่ง ยุโรปก็จะนิยมเล่นกันนะครับอ่าโอเคเรา โอเคเราเดินเลยนะครับ เดินไปเลย โอ้ย ลืมตัวฮะ <laughs> ต้องไป ตรงกลางนะฮะ เออ เราจะเห็นว่า skin แรกนี่มันจะเป็น skin ที่ ว่าสามารถกระจายไฟได้นะปุ๊บปุ๊บอันนี้โอ้โห โอ้โห มาถึงก็ โหจัดเต็มเลยนะฮะ เออจะนี่นี่นี่ฮะกระจายได้ฮะ สองหนึ่งศูนย์ ป๊าบนี่อ่ามาละมาละอืมเดี๋ยวจะโดนจะโดนอ่าไป เออ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตฮะ เฮ้ยเอาไปกิน ไปโอ้โหโอ้โหโอ้โห เกือบตายฮะ เกือบตายเกือบตาย อีกนิดเดียวฮะจะคิวได้แล้วนะครับผมจะโอเคนะผมจะ สลับการเล่นครั้งนี้นะครับผมก็จะเล่นคิวสักหน่อยนะ ไป เดี๋ยว
Let's torch it.
กลับมาเติมของหน่อยไม่มีใครฟาร์มเลยอ่ะโอ้โห นี่กะเล่นเอาตายอย่างเดียวเหรอ โอ้ นี่ยิงละไปกล้าเข้ามาละ เองกล้าเข้ามาเหรอ เดี๋ยวไปหลบอยู่ในนี้ก่อนนะ มีใครฟาร์มไหมอ๋อมีมีมีอยู่คนนึงมีอยู่คนนึง ได้ได้นี่ บึ้มนะฮะเฮ้ยจะบึ้มบึ้มอ่า combo ได้ปะเนี่ย เขาจะ ต้องไวหน่อยนะ ผมใช้ skin พิเศษนะครับถ้าเดินบนน้ำมันจะเดินเร็วกว่าปกตินะครับ โอ้โหมาละ คิว หนึ่งต่อหนึ่งฮะ อ่าโอเคฝั่งเราสองละ นี่นะฮะ นี่เจอเลย อ่าเอาเอาความเร็วก่อนนะฮะ เฮ้ยจะ ไม่โอเค โดนเต็มๆฮะ มันก็คงระวังเหมือนกันแหละ จับนี้ บับนี่บับเลย ไม่อยากบึ้มมา อันนี้เป็น skill อ่า skill ulti นะฮะสุดท้ายเลย
Your team has destroyed a tower.
อันนี้เอาสิ ยังไงก็ต้องแบบ ต้องแบบ
An enemy has been defeated.
ต้องจะคงจะเดือดในช่วงท้ายๆฮะเพราะว่า skill มันดีเออเอาสิเอาสิ เออเอาสิเอาสิไปไป นี่ เรียบร้อยฮะโดน
Has been defeated.
โดนตีฮะ
An enemy.
โดนป้อมตีป้อมตีแรงอยู่นะโอ้โห อ่ะไปแล้วเว้ย อย่ามัวแต่ยิงเพลินนะฮะ อ่ะผมจะไปฟาร์มมังกรแล้วก็ไปช่วยทางนู้นบ้างนะครับมามาไปไปไป มันหายไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้ว เฮ้ยอ่ะเอาโดนนี่ นี่นี่จะไปไหน นี่ ช่วยกันหน่อยฮะ
An ally has been
ไม่รู้จะชนะไม่ชนะโดนไปแล้ว
Kill.
Our middle lane tower is under attack.
ยังไงยังไง ไปยะเขาให้
Open your mind. Pyromania!
บึ้มนะฮะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาให้ damage เป็นแรงๆเลยฮะ โอ้ตายละเวทหมดละ วิ่งกลับบ้านก่อนนะ ขอวิ่งกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมา ช่วยนะ
Our middle lane tower is under attack.
เวทหมดละ ใช้ skill บ่อยๆครับ โอ้ทางนู้นเดือดเลยอะ
An enemy has been defeated.
เราก็เพิ่งจะเขาเรียกอะไรนะ
Ultimate. Dominating.
โอเคอ่ะ speed นะฮะผม นี่นี่เห็นไหม นี่มันก็คล้ายๆกับ carry นะฮะ จะเป็น mage ระยะไกลยิงได้ฮะโจมตีปกติก็จะยิงได้ เอาป้อมก่อนเลยครับแม่ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตฮะ เอาป้อมก่อนเลยโอ้โหมาละมาละเฮ้ย flicker flicker
Our Slayer lane tower is under attack.
นิดเดียวนิด เดียว นี่โจมตีไออันนี้กินป้าย บึ้มบึ้มเอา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  โดนนะโดนแน่ๆ โอ้โห ไอคนครอบครอง ไอฮีโร่เมื่อกี้มันใช้ไม่เป็นนะ คือปั๊บปั๊บ ไอ โดนป้อมตีแรงมากเลย
Legendary.
โอ้ทางนู้นป้อมไปแล้วอ่ะ
Your mind.
หายไปแล้วป้อมหนึ่งนะ เราก็ต้องทำบ้างนะฮะ นี่ นี่ครับ มามามาสิมาสิ ขยันยังใช่ไหมอะไร ไม่ไหวแล้วฮะ เดี๋ยวตายซะก่อนครับเดี๋ยวตายซะก่อน โอ้ โอเคเราได้โจมตีเร็วมาแล้วนะ นี่โอเคโอเคมาสิมาเอาสิเอา <laughs> เรียบร้อยครับแม่ล่อนมาเข้าป้อมนะ
Legendary.
เดี๋ยว
Double kill.
สกัดขาก่อนนะครับแม่ บึ้มนะฮะเอาเอาเข้าไป
Triple kill.
นี่ โอเคเรียบร้อยสบายใจแล้วกลับบ้านแล้ว
Has destroyed a tower.
ทางฝั่งเราก็ถล่มไปสองป้อมนะ
Open your mind.
ไป เดี๋ยวเราไปจัดการหน่อยฮะ
Legendary!
Dragon has been defeated.
เอานั่นไงเกมเปลี่ยนแล้ว
Double kill!
เราก็เกมเปลี่ยนบ้างสิ เฮ้ย มานี่
Triple kill!
I need backup.
มาช่วยหน่อยอันนี้ backup หน่อยแล้ว
Quad kill!
นี่ เอา เฉย มันยอมแพ้กันเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
Victory!
โอ้ยังไม่ได้ใช้ศักยภาพ ของไอตัว Ignis ดีขึ้นเลยอะ มาเล่นยอมแพ้อย่างนี้ได้ยังไง <laughs> เอาใหม่ฮะเอาใหม่แม่ ขอเล่นอีกรอบนึงนะฮะมันไม่สะใจเลย เนี่ยรีบยอมแพ้เกิน อ่ะไปนะฮะ ต้องเข้าใจว่าเซิร์ฟนี้มันเป็นเซิร์ฟที่คนเล่นก็ไม่ค่อยเทพอะไรมากมายนะครับ คนเล่นไม่ได้เทพเลย อ่ะขอดูเวลาหน่อยครับแม่แค่ยี่สิบกว่านาทีผมขอเล่นอีกตาหนึ่งนะ เออ ยังไม่ได้ฆ่าอะไร เต็มที่เลยเนี่ยโอ้โห ขออีกตาแล้วกัน เอาอย่างนี้เอางี้สามมีสามอ่ะ มันมีใคร มาเล่นกับเราด้วยไหมสามมีสามใช้เวลาแป๊บเดียวผมอยากจะ เล่น Ignis ให้ดูนะ ว่ามันสนุกสนานยังไง นะครับ จะรอสักแป๊บหนึ่งนะครับรอไปด้วยคุยไปด้วยนะ ก็เราก็เห็นแล้วนะว่า Ignis ก็ เป็น ฮีโร่สาย mage นะครับสาย โจมตีนี่แหละ mage สายโจมตีนะครับ มันก็จะอยู่ในระดับที่ กลางๆนะครับ ก็ไม่ได้ว่าจะโกงอะไรมากมายตัวนี้นะแต่เพียงแต่ว่าเล่นไปเล่นมาก็คือว่าก็พอได้แหละครับ ก็เห็นผมเห็นใน การแข่งขัน ROV เนาะหลายคนก็จะชอบใช้ Ignis นี่แหละในการเป็นหนึ่งในทีม เอาไว้ battle กับแข่งขันกับ ทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับนี่ จะลองลองลองรอดู สักหนึ่งนาทีกว่าๆนะถ้าไม่มีผมก็จะ ผมก็จะเลิก เล่นโหมดนี้นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่าอะไรสามวีสามนี่มันมันมันจบเร็วนะ เออมันไม่ได้จบ อ่าจบช้าอะไร นะครับ ประมาณสิบกว่านาทีก็จบแล้วครับหรือไม่ก็เจ็ดแปดนาทีก็จบแล้วนะครับ เออ โอ้ช้าจังเลย ผมไม่เอาแล้วผม อ่ะโอเคครับก็ มาเล่นให้ดูนะครับตัว ฮีโร่นะครับที่มีชื่อว่า Ignis นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ผมคิดว่าอ่ะ ไอตัวนี้เป็นตัวที่น่าเล่นอยู่นะครับแล้วก็ มันเหมาะกับในการไม่ได้เหมาะกับการ support หรอกมันน่าจะเหมาะกับการเป็นสายโจมตีมากกว่าแล้วก็ สายที่อะไรนะ ที่โจมตีระยะไกลนะเป็น mage ระยะไกลแล้วก็โจมตี ประมาณว่า เป็นกลุ่มอะไรเงี้ยเออแบบระยะไกลแล้วก็กว้างนะครับแล้วก็พวกเคลียร์พวก creep อะไรได้ง่ายนะฮะ ตรงนี้ผมก็แนะนำนะเราไปลองหามาเล่นดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming มาตลอดนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ROV เล่นให้ดูนะครับขอตัวลา ทุกท่านไปก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยเจอกัน ROV เล่นให้ดูนะ อ่าในคลิปต่อไปนะครับอ่าสวัสดีทุกท่านครับ